นบ่ได้อะ
แกะอิหยัง
เนี่ยมันหมุนจังใดก็บ่รู้
อะไรนี่ ของเล่นเหรอ
แม่นมันหมุนจังใดก็บ่รู้อะ
มันแข็งอ่ะ ให้ลูกกลิ้งมันแล่น ให้พ่อเล่นนำแหน่เด้อ โอเคบ่ ไหนไหน มาดูหน่อย มันเล่นยังไง มันเล่นแบบใดเด้อ มาดา พ่อเล่นบ่เป็น เอาเล่นเอาโลด เอามีฮอดขนม จักบาทเนี่ยไปซื้อมาจักบาท
3,000
ปาดถั่ว 3,000 พุ่นเตี่ย ปาด คือแพงแท้วะ
พ่อตอนเล่นอันนี้นะ
มันคืออหย่างลูกโป่งตัวน่ะ
แม่น
แกะมาดูหน่อย ลูกโป่งอะไร
มีอุปกรณ์ด้วย
มันคือลูกโป่งเหรอเนี่ย เอามันคือมีหลายลูกแท้มาดา
ลูกโป่งน้ำ
ลูกโป่งน้ำ
เฮ็ดจังใดอ่ะ
จักแล้วพ่อเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
หรือว่า
เป่าเลย ลองเป่าดู <laughs> ตาย พอได้บ่น้องบัดนี้ <laughs>
อ๋อ มันต้องใต้น้ำ
บ่แม่นเขาบ่ให้ใส่น้ำ
ขอให้
เขาบ่ได้ให้ใส่น้ำ เป่าเอาเป่าเอาเดี๋ยวพ่อสิเป่าให้ เอามา